แล้ว อ๋อ บ่คิดว่ามันสิหลายเนาะ
กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน เบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาว ก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพากันเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง
ไปหลอกอันนั้นได้ประมาณหัวไอ้นั่นหัวขี้คร้านย่าง แล้วเพิ่นว่ามันย่างอีอ้นมันสิเป็นลม
โอ้ มันน่าเสี่ยว มาสองคนมื้อนี้พี่น้อง ลุยป่า ให้น้าสาวพาไปหา อยู่ดอนนาเพิ่น บ้านศรีวิไล เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้สิมานบ่ กำลังเดินเข้าป่าตอนนี้พี่น้อง ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย สิมานบ่
เอามาแล้ว พอแล้ว
ใช่พ่อเลย คืออีหลี เขามาปุ๊บพ้อปั๊บเพิ่นว่า แต่บ่แม่นเฮาดอก เสี่ยว โอ้ย พ้ออีหลี โอ้ เห็ดละโงกบาน เห็ดผีเบื่อ <laughs> ก็ได้ว่าเห็ดกิน เห็ดผีเบื่อพี่น้อง เห็ดหยังคือออกทางนอนพี่น้อง อ๋อ ดอกนี่หั่นนะ มันใหญ่แท้นี่ อ๋อ โธ่ พ้อเห็ดละโงกพี่น้องจ๋า เห็ดละโงกบาน เห็ดละโงกบาน โอ้ย บานหมดเลย มาหาแม่ม หากับเขาป่ามาเหาะพี่น้อง หาก็ได้ส่ำนี้ เห็ดละโงก หาดอกว่าซั่นพี่น้อง หมู่เดียวคือกระดอกกระเดี่ยแท้ เมื่อวานนี่ไปหากระเพาะแบบนี้แหละ หาดอกคือกัน อันนี้สามดอก เก็บ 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 คอยเก็บเลย โอ้ย เก็บภาพสามเลย เห็นมันอันนั้นบ่ งามอะไรเนาะ เห็ดละโงกคือมาจูมงามแท้พี่น้อง โอ้ย ฟ้ากะฮ้องพี่น้องเอ้ย ฟ้า เออ ฝนนะยาย ฝนนะ เฮานี่แหละ ฝนมาแล้ว เห็ดละโงกงามค่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดดินพี่น้อง ว่าเห็ดไข่หินเนาะ เพิ่นฮ้องเห็ดไข่หินนั่นพี่น้อง เห็ดไข่หินพี่น้องจ้า ดอกนี่เน่าเบิด เขาจะบ่เอาเนาะ ดอกเน่าพี่น้อง เหลือแต่ดอกเดียว เข้าไปเบิ่งพี่น้อง เถอะพ่อ เลาะป่า เลาะดง โอ้ พ้อเห็ดเผิ่งพี่น้องจ้า อันนี้เห็ดเผิ่งแง่เพิ่นว่า อันนี้สิเป็นเห็ดเผิ่งพี่น้องจ้า โอ้ เน่าเบิดเนาะ เข้ามาบ่ทันพี่น้อง เห็ดเน่าเบิด ออกเป็นหมู่แต่ว่าเน่าพี่น้อง โอ้ ลายอะไรแต่ว่าเน่า เด้ๆ พี่น้องจ้า เห็ดหยัง เห็ดเผิ่ง อ้าว มานำกันเพิ่นฮ้อง นี่สิเป็นเห็ดหน้าอิดหน้าอ่อน อ้าว หมู่ฮ้องนำกันพี่น้อง มีแต่เห็ดเผิ่งอันนี้ โดย เห็ดอันนี้กินบ่ได้ เห็ดเผิ่งอิหยังพี่น้องอันนี้ เห็ดเผิ่งขมบ่ สีเหลือง เห็ดเผิ่งเหลืองพี่น้อง เลาะไปพี่น้องเอ้ยสิมานบ่ หมู่อยู่ไปทางใด อ้าวเฮ็ดหยัง เฮ็ดแดง เห็ดแดง โอ้ยเถาเบิดเลย เถาเบิด มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ หากระพ่นขี้ดิน เฮ็ดละโงกพี่น้อง มีดอกเดียว เฮ็ดอันยางพี่น้อง อันนี้คือมาดอกใหญ่แท้ ป่าโถ กินได้ปะเนาะ เฮาก็บ่เคยเห็นคือมาดอกใหญ่ดอกโพแท้ เดี๋ยวสิไปถามเขาเจ้า พอแล้วพี่น้อง จุ่มเห็ดละโงก ห้องละซาบอกว่าเน่าเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง จุ่มงามคักงามแน่ จะบุ้ย เอาไปเรามาพี่น้องจ้ะ พอเห็ดละโงก แต่ดอกบ่ใหญ่ดอกเฮ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเก็บเสียน ถ่ายให้นี่ มาเก็บไหมเฮ้ย เก็บ เก็บ ดอกอะนะ คืองามแท้
เก็บตรงนี้ก่อน นี่ก่อน
นี่ก็ได้
ดอกใหญ่ๆ เขาอยู่ โอ้ย ช่องนี่ งาม
บ่ได้ก็ค่อยได้กิน <laughs> ดอกนี้นะเฮ้ย อ๋อ เนี่ยพี่
เออ
เนาะ มันงามเนาะ โอ้ย พี่น้อง เห็นละสะออนเด้ อยากได้แบบหลายๆ เนาะ
เขาว่าเขาก็ยอง
เออ เราไปเรามาก็เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหยังอันนี้ ดอกใหญ่อะลี เห็ดดินวะพี่น้อง ป๊าด เนี่ยไปเห็นดอกขาวมาบเลยพี่น้อง เห็ดละโงก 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 ว้าว เป็นตาสะออนเลย แนมมาขาวมาบ เฮ้อ เห็นอยู่ ดอกหนึ่ง เห็ดละโงก ต่อพี่น้อง เถื่อพ่ออีก เราไปเรามา มาพ้อเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย หม่องเขาจะเอามาลำขี้เก่า
ออกแล้ว เขาเก็บเลยยาย
มื้อเช้ามันเก็บได้กระต่าหนึ่ง
ตาไป
เฮาอยากเห็นเด้ เฮาก็บ่พ้อเนาะ
เนี่ยนั่งนี่ นี่
เออ เด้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 พี่น้อง เห็ดปวกก็ออกแล้ว
นี่นั่ง
น่ะ ลายเถื่อนางมันก็ได้เองเนาะ
เออ
เห็ดข่าแล้ว โอ้ย เสียดายเลย
นั่นแหละ
หามาแล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ ได้เคิ่งกะละซาใหญ่พี่น้อง เสริมกะละมังมากใหญ่ ทั้งลมทั้งฝนพายุมาพี่น้องเอ้ย มาเกือบบ่ทัน เบิ่งได้ไหม อันใดเฮ็ดกินก็เอา ตัวใดเฮ็ดขม ถ้าบ่ได้ขม ขมบ่ บ่ถิ่มแล้ว
ขมอะ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็